สวัสดีค่ะ วันนี้คนบ้านเฮาสาวมุกดาหารนะคะ จะมาชมว่านอ้ายใบ้นะคะ เป็นพืชในสกุลสาวน้อยประแป้งนะคะ ในสมัยก่อนนักเลงและนักมวยเชื่อว่าว่านชนิดนี้จะทำให้คงกระพันนะคะ ชกมวยแล้วจะไม่เกิดแผลแตก โดยจะนำว่านส่วนลำต้นมาห่อด้วยมะขามเปียก แล้วกลืนลงไปนะคะ จะทำให้มีอาการชาตามผิวหน้า แขน ขา คอบวม ลิ้นคับปาก พูดไม่ได้นะคะ เมื่อใช้มีดฟันจะเกิดรอยช้ำ หรือเป็นแค่รอยแดงนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คนบ้านเฮาสาวมุกดาหารด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ